Big smile.
Now go to work, bitch.
Good morning ทุกคน คือเล่าอะไรฟังเมื่อเช้าแค่นั่งแท็กซี่มาวันนี้ไม่ได้ขับรถมานะครับ เพราะว่าจะมีงานหลายงานแล้วก็หาที่จอดรถยากแถวนี้ ตอนแรกนั่งแท็กซี่มาแล้วรถติดประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เลยนั่งวินมาเหงื่อเลยแตกเลยตอนนี้ วันนี้เรียนร้องเพลงครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนกันเลยมาสายแล้วเนี่ย มาสายไป ห้า นาทีแล้ว พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือ โย ตอนนี้อยู่ที่ บี ที เอส นะครับกำลังจะไปสยามไปกินข้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประมาณ สองโมงมีไป ร่วมงานของ Virgin นะครับ เพราะว่าเขามีคลาสเปิดใหม่เป็นคลาสจักรยาน แล้วเราบอกเขาว่าเราจะไปดู เมื่อกี้เคกินข้าวนะครับ กินอะไรกินร้านเดิมมอสเบอร์เกอร์แต่ลืมถ่ายเพราะว่านัดเขาไว้สองโมงแล้วตอนนี้เป็นแบบช่วงเวลาเร่งรีบก็เลยต้องรีบขึ้นมา เพิ่งกินไม่รู้จะอ้วกไหมแต่เราก็ไม่กินไม่เยอะกินแค่เบอร์เกอร์ชิ้นเดียวนะครับ โทษทีลืมถ่าย นี่เดี๋ยวเข้ามาข้างในใน Virgin แล้วเดี๋ยวมาถ่ายดูว่าคลาสใหม่ของเขามันเป็นยังไง yes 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 เข้าเลยก็ได้ครับ
มีบัตรพี่ก็มีนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีเป็นเวทีเลยอ่ะเขาจะมีบทสัมภาษณ์นิดหน่อย เกี่ยวกับรู้สึกยังไงก่อนออกกำลังกายคลาสใหม่นะครับ แล้วรู้สึกยังไงหลังหลังคลาสใหม่นะครับเขาก็อยากเก็บรูป backdrop หน่อยนะครับ มาเรามาดูกันเลย
ต้อนรับท่านแรกนะคะ Country Manager จากบริษัท Virgin Active ประเทศไทยจำกัดคุณโอรานพิรินทรางกูลสวัสดีค่ะ เรียนเชิญคุณโอรานค่ะ Uh, Head of Programming for the Southeast Asia's Virgin Active Fitness Club น้องเคเลิศสิริชัยค่ะ
A few moments later.
ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you.
เดี๋ยวเราลองมาดูคลาสใหม่เลย sprint ปกติเห็นเป็นคนที่ cardio ไม่บ่อยอยู่นะครับ แต่วันนี้จะลองดูว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนไป
เชิญค่ะ ว่าสะดวกไหมตอนจับตัว handheld ค่ะข้างหน้า
Yeah. Okay. And any parts of the bike shouldn't feel like you're moving. So this is, if this is shifting forward and back, bike. Not sure you like it?
So tired.
Chest up. Big smile. Turn round. sixty seconds. Oh. Chest up. Are you having a good time?
คือครึ่งชั่วโมงแต่มันเป็นการออกกำลังกายที่แบบ intense มากๆเลยแบบหนักมากๆเลยไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้เคเป็นคนไม่เล่น cardio มากเท่าไหร่ครับแต่คลาสนี้ครึ่งชั่วโมงนี่อย่างกับแบบวิ่งชั่วโมงหนึ่งเลย สนุกมากๆครับแนะนำครับสำหรับคนที่แบบมีเวลาไม่เยอะนะครับมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงในการออกกำลังกายคลาสนี้มันก็แบบตอบโจทย์ใครหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็มันทำให้เราแบบ burn แคลอรี่เยอะมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเคขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าจะทำอะไรต่อ You're back at it again at Siam Paragon. ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวนะครับกำลังจะไปกินร้านอาหารบ้านไอนะครับเป็นอาหารใต้ใช่ไหมใช่ ไม่รู้ ก็อยากกินมากตอนนี้หิวมากๆหลังจากออกกำลังกายไป โยจะบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วตอนนี้กำลังจะไปเอแลนด์นะครับไปดูเพื่อมีของอะไรเจ๋งๆเข้ามาใหม่ ถึงแล้ว มาทำอะไรครับ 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 ฮะ ใครให้มาครับ ใครให้มา <laughs> ปูปลาร้าอะไร ทำไมโดดงานมาครับเนี่ย ฮะ นี่นี่คนหนึ่ง <laughs> นี่โดดงานมาปะครับไม่ได้โดดเหรอ โดดเรียนปะเนี่ยคนเนี้ย <laughs> คนนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ลาทั้งวันเลยเหรอ ลาทั้งวันเลยเหรอ ตอนนี้กลับมาที่พารากอนนะครับตอนแรกจะนั่งรถกลับบ้านแล้วแต่พอดีหิวก็เลยจะไปหาอะไรกินก่อนอยากกินโดนัทตอนนี้นะครับจะไปมิสเตอร์โดนัทโอ้ยตรงนี้เองเจอแล้วทรงผมเป็นยังไงบ้างทุกคนผมทรงผมใหม่สำหรับคนที่เห็นยังไม่ชัดนะครับ มันออกสีฟ้าหรือว่าสีเทาเนี่ยครับ หรือสีเขียวไม่รู้อะชอบกันไหม ปิดยังครับหรือยังไม่ปิดแล้วครับ เอาปิดแล้วครับ ปิดแล้ว สงสัยต้องกลับบ้าน ทำไมมันปิดตอนนี้ อดกินอดกินตอนแรกตั้งใจว่าจะกินของหวานนะครับแต่ในเมื่อของหวานไม่เปิดนะครับเราเลยมากินมื้อหลักเลยแล้วกัน เป็นอาหารญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่ง
A few moments later.
ทุกคนครับจะบอกว่าลืมถ่ายกินหมดแล้วอะ ไม่เป็นไร อยู่จนห้างปิดเลยนะครับ นี่พารากอนปิดแล้ว มืดหมดแล้ว เราก็อยู่สยามกันไปทุกวันนะครับงานหาตัวง่ายๆบอกแล้วใครอยากเจอเคหาตัวง่ายๆอีกที่สยามนะครับ มาทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกมีงานงานที่พารากอนนะครับ งานสไปเดอร์แมนก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศงานมาให้ดูแล้วกันเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีสไปเดอร์แมนสองร้อย คนจะมานะครับแล้วเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบเดี๋ยวเคก็คงกลับไปตัดต่อนะครับ แล้วก็นอนเป็น circle เดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับงานสไปเดอร์แมนสำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ See you tomorrow.
Now go to work, bitch.